ครับสวัสดีครับทุกคนครับก็วันนี้นะครับได้มีโอกาสมาซ้อมวงนะครับเอ่อกับเพื่อนๆนะครับซึ่งเป็นการรวมกันซ้อมกันครั้งแรกนะครับสำหรับ ซ้อมเพลงบ้าคิดถึงแล้วก็ หลายๆเพลงที่เอ่อพวกเราแกะกันไว้เพื่อจะไปเล่นตามงานต่างๆ
คิดถึงเธอคิดถึงทุกลมหายใจเธอรู้ไหมหายใจไม่ค่อยทัน เธอเป็นคนทำให้ใจของฉันเต้นแรงขนาดนั้นได้ยังไง ความมันทุกข์สนทำให้คนคิดถึงกันหยุดมันไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้ความคิดถึงบังคับใจทำให้ฉันคิดถึงเธอหยุดใจไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้ห้ามหัวใจไม่ได้เลย Yeah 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 แค่ให้ฉันให้คนให้เท่าไร ในบางครั้งก็กลับบอกเพียงพอแล้วใจเธอจะรักใคร ใจฉันก็รักเธออยู่ดี
คิดว่าเร็วๆนี้คงได้เจอกับเพื่อนๆของผม รวมทั้งตัวผมเองด้วยนะครับในเพลงบ้าคิดถึงในรูปแบบของเอ่อมิวสิกวิดีโอก็รหัสดาวน์โหลดนะครับสำหรับเพลงแรกในอัลบั้มแรกของผมบ้าคิดถึงดอกจันหนึ่งสองสามสี่หกหกหกครับมิวสิกวิดีโอเพลงบ้าคิดถึงนะครับเพื่อนๆก็ติดตามได้ที่ gmm Music นะครับแล้วก็รายการของแกรมมี่ต่างๆนะครับ
ความคิดถึงมันสุขสนทำให้คนคิดถึงกันหยุดมันไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้ความคิดถึงบังคับใจทำให้ฉันคิดถึงเธอหยุดใจไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้
รับชมช่อง GMM Music ได้แล้ววันนี้ที่กล่องทีวีดาวเทียม GMM Z ช่อง สามสิบสาม จานดาวเทียมระบบ C-band จาน Big โฟร์ ช่อง สี่สิบเก้า จานไดนาแซช่อง ห้าสิบสี่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง แอปพลิเคชัน GMM Channel เจริญเคเบิลทีวีช่อง เจ็ดสิบหก และเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ หรือสอบถามเคเบิลโอเปอเรเตอร์ที่อยู่ใกล้บ้านคุณ